วันนี้นะคะปอเปียะจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของกองประกวด Miss Grand Thailand นะคะ ห้องพักเก็บตัวนางงาม ห้องสัมมนา ห้องจัดกิจกรรม ห้องอาหารเช้า และมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนของนางงามผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go!
นี่เราอยู่ที่กอง Miss Grand Thailand ที่บอกได้เลยนะว่าแบบบรรยากาศคือโอ่อ่ากว้างใหญ่ไพศาล
มีผู้หญิงและก็ชายหลายๆคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ppvlog นะคะ และตอนนี้ปอเปียะอยู่ที่โรงแรมสวิสโฮเทล วันนี้นะคะปอเปียะอยู่ที่กองประกวด Miss Grand Thailand และเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ Ppvlog จะธรรมดา นี่เราอยู่ที่กอง Miss Grand Thailand ที่บอกได้เลยนะว่าแบบบรรยากาศคือโอ่อ่ากว้างใหญ่ไพศาล ข้างหลังปอเปียะนะคะ ก็จะเป็นเหล่านางงามเนาะกำลังเตรียมตัวตอนเช้าเนาะและที่สำคัญนะคะ ก่อนจะไปดูแบบเต็มๆนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ กดหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ย เดี๋ยวเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะพลาดนะคะ รีบกดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องอาหารเช้ากันนะคะคุณผู้ชม นี่นางงามก็คือแบบเพิ่งกินข้าวเช้ากันเสร็จเนาะ สวัสดีค่ะ นี่ตามมาดูกันเร็ว น้องๆก็คือแบบกำลังโดกันแบบเต็มที่เลยนะคะ หลังจากเมื่อคืนเนี้ยแทบจะไม่ได้นอน ตื่นขึ้นมางวงเงียงวงเงียก็ต้องรีบกินอาหารเช้านะคะ จะได้แบบมีพลังนะคะ ตอนนี้นะคะปอเปียะอยู่กับน้องออมนะคะ เป็นมิสแกรนด์พิษณุโลก
พิษณุโลกค่ะ
ยังไงบ้างวันนี้กินข้าวเช้าไปอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะเมื่อกี้ตื่นมาก็รีบโดบเลยเพราะเมื่อคืนแบบสุดเหวี่ยงมากเมื่อคืนปาร์ตี้บนเรือสนุกมากค่ะ
ขึ้นไปร้องเพลงด้วยหรือเปล่า
สนุกไหม ไม่ได้ขึ้นเราเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างล่าง
เอาปว่ดขามะ
ใช หัว ปวดขาปวดหัวปวดไหล่ปวดตัวเพราะว่าโยกทั้งตัวเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ได้ปวดมากกว่านี้แน่ เพราะว่าวันนี้สัมมนา
ทำไมคะ
section แบบสอง section ด้วยกัน
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรค่ะสุดพลังเดี๋ยวค่อยโดบใหม่
แล้ววันนี้นะคะ หัวข้อที่น้องๆจะต้องสัมมนาก็คือ Regen Smart City ฟังแล้วดูแบบวิชาการมากมะ
ใช่ค่ะ นิดนึง
ให้เดาว่ามันคืออะไรคำว่า Regen Smart City
ก็คือความฉลาดความมีความรู้ความรอบรู้การใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ที่แบบอาจจะต้องเรียนในวันนี้
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้องออมเนี่ยจะเดาถูกหรือเปล่านะคะ วันนี้คือแบบรีบมาถ่าย vlog มากเลยยังไม่ได้แบบกินอาหารเช้าเลยนะคะ แต่ว่าเห็นขนมปังเห็นปาท่องโก๋แล้วแบบอยากจะกินมากๆเลยอ่ะ ท้องร้องแล้วอ่ะ เดี๋ยวปอเปียะจะพาไปสัมนางงามอีกหนึ่งคนนะคะ คนนี้คือเขาสวยแบบสวยมากๆเลยสวัสดีค่ะ
ไลฟ์อยู่พอดีเลยแม่
เอาไลฟ์อยู่เหรอ นี่มาถ่าย vlog ของพี่เร็ว มาถ่าย vlog ของพี่เร็ว อย่าลืมมาดู Ppvlog ด้วยนะคะ เออ อ่ะ อยู่กับคนหนึ่งที่เปียแบบมองเขาแบบไม่หยุดเลยอ่ะคือเขาสวยมาก
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวยไหมคะวันนี้มาในลุคเหลืองไหน
เหลืองไหนหรอ
วันนี้เป็นไงบ้างคะหนูลุคไดตรงแต่งหน้าแบบเบาๆพร้อมทำกิจก้รรม
ได ได้มากกองบีว่าให้แต่งตัวแบบไหนวันนี้
สวยใช่ไหมคะ แบบผมไม่ต้อง fix มากค่ะ สบายๆ เพราะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายสปอนเซอร์ วี ทีอาร์
เออ
ใช่
มีคนบ่นบอกว่าแบบน้องใบเฟิร์นจังหวัดน่านเนี่ยดูแบบไม่แซบเลยแซบได้ไหมลูก
เมื่อวานหนูแซบให้แม่แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าเท่ากับฉันพูดเองฉันบ่นเองฉันอยากให้น้องแบบว่ามีความแซบบ้าง
แม่บอกว่าเออต้องแซบบ้างแบบลองเปลี่ยนลุคบ้างเพราะเราดูเป็นเรียบร้อยนิ่งๆใช่ก็เลยแบบว่าเออเมื่อวานก็ลองแบบว่าใส่ที่แบบไม่เคยใส่แบบแซบๆเมื่อวานบนเรือคือสนุกมากถ้าทุกคนได้ดูจะเห็นว่าแบบชุดเฟิร์นคือแบบปังอลังการ
สาวเรียบร้อย อืม ใช่ เมื่อวานสนุกสุดเหวี่ยงเนาะแล้ววันนี้เขาก็ไม่ได้ให้เราพักเนาะสัมมนาวิชาการวิชาการมาก
ไม่มีพักค่ะสะกดคำว่าพักไม่เป็นเราต้องไปต่อเท่านั้นพี่ปอเปี๊ยะ
เออ กองบอกมาว่าเดี๋ยวหัวข้อที่เราจะต้องไปสัมมนาต่อไปใน topic ไหน
กิจกรรมแรกเลยเนาะ Regent Smart City เดี๋ยวเจอกันนะคะในห้อง
ให้เดาให้เดาว่า Regen Smart City คืออะไร
อุ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองเดาเล่นๆลองเดาเล่นๆ
อืม Regent Smart City
อุ๊ยนางงามมีการช็อตไมค์กันเกิดขึ้นนะอ่ะให้เพื่อนช่วยได้ให้เดา
น่าจะเป็นแบบพวกคอนโดพวกแบบว่าอสังหาอะไรประมาณนี้ไหมคะ
อ๋อน่าจะฟังชื่อแล้วแบบว่าเกี่ยวกับกับคอนโดใช่ไหม
ใช่หรือว่าแบบ ดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมพี่บอกเปียะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลองมาดูเนาะ ว่าแบบเดาถูกหรือเปล่าอ่ะแล้วหนูล่ะคะลูกกำแพงเพชร
อยากขึ้นไปเลยอ่ะ
ค่ะสำหรับหนูหนูคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับ city มันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเป็นตึกหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย
การแบบพัฒนาบุคลิกภาพหรือเปล่าเออ
ไม่ไม่คิดว่าเขาแบบว่ามาหาเสียงแบบลงสมัครแบบผู้ว่าหรือสสบ้างหรอ
ไม่น่าจะใช่นะคะแม่
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทั้งสามคนนี้เดาว่าเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหรือว่าคอนโดเนี่ยจะเดาถูกหรือเปล่านะคะแต่ยังไม่เฉลยนะเดี๋ยวให้น้องๆแบบว่าไปฟังในห้องสัมมนาเองนะคะอ่ะให้น้องๆทานข้าวให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คิดว่าคำว่า Regen Smart City คืออะไร
สำหรับคิมก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความ smart มีความเก่ง แล้วก็มีความเป๊ะปัง นางพญาอะ
ปิ๊งมองว่าเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงค่ะที่ให้ความสำคัญกับเมืองที่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเข้าสู่เมืองที่ smart ขึ้นนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับเมือง
เอ็นดูเนาะมิสแกรนด์ปีนี้ก็คือแบบไม่ตายไมค์กันเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเดาถูกหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเดี๋ยวปอเปียะคิดว่าน่าจะถึงเวลาในการแบบเข้าไปห้องสัมมนาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องสัมมนากันเลยนะคะ หุยคุณผู้ชมเจอตัวแม่นะคะ กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะพี่ขออยู่ฝั่งนี้เพราะมุมมุมพี่พี่สวยอยู่ฝั่งเดียว
สวัสดีค่ะ
อยู่กับน้องอิงฟ้า
ค่ะ
ว่าเป็นไงดูสดใสขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น อย่างเมกอัพอะไรเงี้ย วันนี้ก็แต่งแบบเข้มๆมาเลย
แต่งหน้าเอง
ใช
ส่ยบแบบว่าข่าวลือที่แบบว่าเข้าห้องพี่ลงพี่เลี้ยงช่างแต่งหน้าเนาะ
โอ๊ยไม่มี ไม่มีค่ะ เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ตั้งแต่หน้าสดเลย ก็ถ้าใครอยากดูเมคอัพลุคนี้ก็ไปดูได้ใน Instagram ค่ะ
ต้องบอกว่าอิงฟ้าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเจออุปสรรคเยอะพอสมควรเลยเนาะมาทดสอบเรา พี่แอบเห็นแววตาเครียดแล้วก็กังวลนะ
อืม
อืม
ตอนแรกก็มีค่ะ แต่พยายามจะบอกกับสื่อว่าเราไม่ ไม่กดดันอะไรเงี้ย ก็บอก
แต่ลึก
ก็มีนิดนึง ด้วยความที่เราก็แบกเหมือนแบบความหวังเยอะแล้วก็พอเจอดราม่าเข้าไปความมั่นใจของหนูมันก็หายไป
ๆอืม อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบดึงตัวเองกลับมาได้แล้ว ประโยคของบอสที่ทำให้เราแบบพูดตัวเองขึ้นมาว่าเออเราเราเสียเวลามากเลยกับสองวันที่ผ่านมาว่าเราแบบไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าการประกวด
อืม พี่ว่าเป็นเพราะว่าหนูแบบแอบห่วงความรู้สึกของแฟนคลับ แฟนคลับหนูเนี่ยจะกังวลแล้วก็จะเครียดที่มีการแบบไปเบียดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะในวันที่แบบว่าหนูเข้ามาในกองเนาะซึ่งแฟนคลับหนูก็ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มันคนมันเยอะเกินที่จะควบคุมแม่ แล้วด้วยสถานการณ์ตอนนั้นเหมือนเขาก็เจอหนูครั้งแรก
อืม
เป็น feel เหมือนแบบตื่นเต้นแล้วตอนนั้นก็เลย control อะไรกันไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้มีการวาง plan กันมาก่อนว่าแฟนคลับจะต้องอยู่ตรงไหนตรงไหนเราไม่ได้ mark จุดกัน
ใช่ แล้วแฟนคลับก็เลยโดนต่อว่า
ใช่
อืม พอโดนต่อว่ามีการเถียงกันไปเถียงกันมาปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้า
ก็โดนกันนะ
ตัวนางงามที่เขาเชียร์หรือว่าไอดอลของเขาก็โดนต่อว่าโดนลากไปด้วย
อืม ค่ะ
อย่าเสียความมั่นใจนะลูก มันคือการแข่งขันนะลูกนะ
<chuckles>
ถ้าหนูแบบหยุดเสียใจแล้วก็หยุดกังวลแป๊บนึงอ่ะ พวกเพื่อนๆก็แซงเราไปแล้ว
ค่ะ
อืม แล้วเราอาจจะแบบพลาดโอกาสมงไปเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
พี่อยากเป็นกำลังใจให้ แต่ว่าเดี๋ยวหัวข้อที่หนูจะต้องแบบว่าขึ้นไปสัมมนาก็คือแบบ Regen Smart City ให้หนูลองเดาแบบเล่นๆ
อืม
ไม่ต้องกลัวผิด เป็นการสัมมนาเกี่ยวกับอะไรคะลูก
เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อกิจกรรมที่สร้างเขาเรียกว่าเอ่อความคิดคนทัศนคติความคิดที่มันจะต้องแบบก้าวล้ำ Regen นี่มันก็หมายถึงแบบว่าคนรุ่นใหม่ที่มีพลังอะไรประมาณเนี้ยใช่ค่ะก็อาจจะแบบปลุกทัศนคตินางงามให้มีทัศนคติที่เอ่อทันยุคทันสมัยมากขึ้นใช่ค่ะให้เข้ากับยุคในยุคในสมัยนี้ด้วยใช่ค่ะ
อืม เฮ้ยคุณผู้ชม คือแบบขนลุกอ่ะ เหมือนน่าจะเป็นคนแรกและคนเดียวที่เดาเกือบถูก
โอ้เกือบถูกสาธุค่ะ
เกือบถูกมากที่สุดนะคะ เห็นไหมหนูเป็นคนมีของ อืมนะหนูต้องต้องต้องทำให้ได้ด้วยนะคะกับ
ค่ะ
part ที่เหลือ พี่ขอเป็นกำลังใจให้ ขอกอดให้กำลังใจทีนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอืมมีเชื่อว่าหนูทำได้ วงการนางงามถ้าเราแบบสู้กับมันได้ มันจะเป็นวงการที่แบบให้ให้สิ่งดีๆกับตัวหนูเยอะมากๆนะคะลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปสัมมนากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบอกไปอยู่หน้าห้องสัมมนา Regen Smart City แล้วนะคะคุณผู้ชม และวิทยากรในวันนี้ก็คือคุณหมอกี้นะคะ ดูวิชาการมากเลยนะ ไม่รู้ว่านางงามในวันนี้จะอองหรือเปล่า หรือว่าจะฟังแล้ว get หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดู reaction นางงามเนาะเวลาฟังสัมมนาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
เป็นอัจฉริยะ เป็นเพราะว่าประเทศไทยยังคงยึดติดอยู่กับเทคโนโลยีหรือว่าอุตสาหกรรมเก่าๆนะคะ ก็เลยทำให้
สัมมนาแบบวิชาการมาก
นะคะแล้วก็ส่งผลให้ลดค่าใช้จ่าย
แอบเห็นน้องๆแบบ
ของเมืองได้มากขึ้นด้วย
หาว ตรงนี้อ่ะ
นะคะ
ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ
แน่นอนว่าหนูดีจะนำ Smart ครบสามแล้วเหรอคะ
อีกมุมหนึ่งนะคะที่พี่ณวัฒน์น่ะชอบมานั่งมากๆก็จะเป็นมุมนี้เนาะที่จะเห็นแบบมอนิเตอร์ในการแบบไลฟ์สดเห็นทุกกล้องเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบโชโปโลนแล้วก็พี่เลี้ยงอ่ะทำหน้าที่ในการมอนิเตอร์นางงามเนาะตรวจเช็คว่าแบบคนไหนแบบแอบหลับแอบเล่นมือถือเนาะพี่โบนัสนะคะเป็นรองอันดับสี่ Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบ เนาะมานั่งมุมนี้แอบเห็นนางงามหลับบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีแบบ นิดหนึ่งตามประสานะคะเพราะว่าเมื่อคืนจากเรือเสร็จก็ดึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะมาคลีนหน้าสระผมก็กว่าจะได้นอนกันแล้วก็ต้องตื่นเช้ามาทำกิจกรรมแต่ก็เห็นสปิริตของแต่ละคนค่ะพอวืดแล้วก็พยายามจะกลับมาเพราะว่านึกถึงตัวเองเลยปีที่แล้วก็เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนน้องเลย <chuckles>
เคยแอบแบบว่าหลับในคลาสสัมมนาไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าแค่แบบแอบจะแบบวืดนิดนึงแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาใหม่อะ
พี่โบนัสฝากนิดนึงนางงามหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเต็งแล้วแบบสื่อไม่ค่อยได้สัมแล้วแบบหมดกำลังใจไปแล้วก็น้อยใจไปในฐานะที่แบบพี่โบนัสเนี่ยปีที่เราไม่ได้เป็นตัวเต็งแต่ก็ปาดเข้ามาได้พี่โบนัสมีเทคนิคอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆที่แบบไม่ใช่เป็นตัวเต็งบ้าง
อย่าไปนอยอย่าไปนอยเลยถ้าเราไม่ใช่ตัวเต็งหรือว่าไม่ใช่คนพูดถึงเนาะก็อย่างที่พี่ปอเปี๊ยะบอกไปว่าโบก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันทุกกิจกรรมเราก็พยายามเต็มที่เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะเต็มที่ได้งัดข้อดีของตัวเองออกมาว่าอยู่ทำอะไรได้ทำไปเลยไม่เป็นไรถึงเราจะไม่ถูกพูดถึงแต่ว่าถ้าเราเต็มที่มันมีคนเห็นคนข้างนอกไม่เห็นแต่ว่าคนในกองก็เห็นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ
ต่อให้สื่อไม่เห็นปอเปี๊ยะไม่เห็นแต่ว่าคนในกองเห็นแน่นอนนะคะ อยู่กับน้องมาลายกะนะคะมิสแกรนด์เชียงราย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอเปียะ
ยินดีด้วยแบบว่าได้กระเป๋ามา
ขอบคุณมากๆค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ Speak English Fight แบบพวกพี่ๆสุดฤทธิ์
ก็ ใช่ค่ะ ก็คือเรามีอะไรที่ดีเราก็โชว์ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราก็อยากได้กระเป๋าเหมือนกัน <chuckles>
ในที่สุดก็ฉายแสงแล้วเนาะเด็กสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือพยายามทำเต็มที่แล้วค่ะ
ไหนลองสรุปให้พี่ฟังหน่อยตะกี้
ค่ะ
หัวข้อ Regen Smart City อะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวนางงามบ้าง
ก็คือว่ามันจะเป็นการอ่าแสดงถึงเทคโนโลยีที่เขาเจริญแล้ว และความเป็นนางงามไม่ใช่แค่นางงามนะคะ ก็คือทุกคนเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทุกคนได้รับในสังคม เพราะว่ามันคือความปลอดภัย มันคือความสบายใจแล้วก็มีคุณภาพที่ดีมากๆนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เหมือนกัน
เนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดเนาะที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็น่าจับตามองที่สุด แล้วก็ฟังสัมมนาเข้าใจด้วย แล้วก็ตอบคำถามชนะพวกพี่ๆไปได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ
อยู่กับน้องไฮดี้เนาะพี่คาดหวังมากเลยว่าหนูจะต้องแบบว่าลุกขึ้นไปตอบคำถามแล้วก็ได้กระเป๋ากับเขา
สวัสดีค่ะ ใช่ หนูยกมือแล้วแม่ แต่หนูไม่โดนเลือกเลย หนูก็อยากไปมากเลยอ่ะ
โอ
อื้
วันนี้ใส่ชุดสีไม่สดไง
ม ใช่สีขาวจริงๆเป็นคนชอบใส่แบบสีสันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีทีมชุดไงคะพี่ปอเปียะเราก็เลยแบบเอาสีขาวก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเราค่อยเปลี่ยนค่ะตอนบ่าย
เออ วันหลังแบบว่าใส่สีสะท้อนแสงไปเลยเออแล้วใส่ที่คาดผมใหญ่ๆเขาจะได้เห็น
สีนีออนไปเลยใช่ไหมคะ <laughs> ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างทำไมเราแบบว่าถึงหลีกทางให้แบบว่าพวกเพื่อนๆเขาตอบกันไปก่อน
หนูไม่ได้แบบหลีกทางอะไรนะจริงๆก็อยากแบบใช่หนูพยายามแล้วหนูพยายามยกมือแล้วตั้งแต่รอบแรกๆเลยพี่บอกเปียทำไมหนูไม่ได้ตอบล่ะหนูก็อยากไปนะแล้วเขาก็
หนูหนูพยายามแล้ว <chuckles> เอ็นดู
เขาก็ไฟดีมากใช่ไหมหนูก็เลยไม่อยู่ในสายตาพี่เขาหรือเปล่า
ชุดเราสีไม่สดไง คนที่แบบว่าได้ของรางวัลไปก็คือแบบสีสดทั้งนั้น
แล้วกระเป๋าสวยอ่ะหนูอยากได้
<chuckles> เอ็นดูเนาะเศร้า
<laughs> กระเป๋าสวยมากเลย
เศร้าแป๊บเดียวเสียดายแป๊บเดียวหัวเราะแล้วอ่ะ
จริง
เห็นแบบว่า lookbook ก็มีแอร์มง Hermès
ไม่ไม่ใช่ของหนูไงอันนั้นน่ะ <laughs>
เอาเหรอ รู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเราเป็นตัวเต็งที่แบบกราฟยังไม่ตกเลยอ่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าคนอ่ะบอกหนูตลอดว่าหนูอะกราฟพุ่งกราฟดีตลอดไม่เคย drop เลยทุกวันหนูก็พยายามทำให้ดี
แต่ว่าตะกี้หัวข้อที่ฟังไปก็คือแบบ Regen Smart City อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับนางงามเลยเนาะ
นี่ว่ามันเกี่ยวนะคะมันเป็นเหมือนแบบ
เออมันเกี่ยวยังไง
สำหรับไฮดี้มองว่ามันเป็นแบบเรื่องของประชาชนนะคะความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็รัฐบาลอะควรที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ให้ประเทศอะมันเป็น smart city ได้แล้วยิ่งถ้าเขามา
อ๋อ
collab กันกับ Regen อะมันจะทำให้ประชาชนอะอยู่กันอย่างปลอดภัยนะคะเพราะว่าเขามีทั้งกล้องวงจรมีทั้งจอมันมีครบจบในหนึ่งเดียวแล้วมันก็เป็นทำให้แบบ smart city ได้เพราะเราควรจะมีแบบ smart government ที่จะมาช่วยในเรื่องนี้อะค่ะ
ขอบคุณน้องไฮดี้มากๆนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากมากค่ะพี่ปอเปียะ ได้ค่ะเดี๋ยวรอดูลุคตอนบ่ายกันนะคะ
โอ้
<laughs> จะทำให้ดีเลยรอติดตามกัน
โอ้ รอติดตามนะคะตอนนี้นะคะปอไปอยู่กับพี่หมอกี้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องปอเปี๊ยะคนสวย
พี่หมอกี้ชากิล่าตะกี้บรรยายไปแบบ เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ปกติแล้วก็จะบรรยายแล้วก็ present งาน นานกว่านี้หนักกว่านี้ ร้อนกว่านี้อีก
ตอนแรกปอเปียก็ไม่นึกว่าแบบหัวข้อ
ค่ะ
Regen Smart City เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องยังไงกับนางงาม แต่ว่าพอฟังไปฟังมาแล้วก็ปอเปียก็ได้ไปสัมภาษณ์นางงาม นางงามเขา get นะ แล้วก็นางงามเขาก็เข้าใจด้วย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอ่ะจะลองนำไปนำเสนอกับผู้นำในจังหวัดของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว หัวข้อมันดูไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องใกล้ตัวมากๆมันคือประโยชน์ที่ได้กับพวกเราที่ได้กับประชาชนทุกคน
อืม อืม
นะคะ แล้วก็วันนี้ก็โชคดีที่มีน้องๆ ซึ่งเป็นกระบอกเสียงที่ดีนะคะ
ค่ะ
ที่จะเป็นตัวเชื่อม เป็นตัวสื่อสารระหว่างชุมชน
ค่ะ
ระหว่างภาครัฐ
ค่ะ
กับประชาชนนะคะทั่วไปว่าประชาชนอยากได้อะไร
ค่ะ
อยากเห็นการพัฒนาด้านไหน
ค่ะ ขออนุญาตถามได้ไหมคะกลัวไหมคะว่าเรามีเสาไฟอัจฉริยะเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
มันจะไปเป็นคู่แข่งของเสาไฟกินรี
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ จริงๆแล้วอะในมุมมองของโมกี้เนี่ยทุกเสาเนี่ยมันมีประโยชน์หมด บริบทมีความสำคัญคนละบทบาทกัน เราสามารถอยู่กันได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องการที่จะไปแทนที่ใคร
ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การแทนที่นะคะ แต่เป็นการเพิ่มเพื่อพัฒนา
อืม
เพื่อความสะดวกสบาย
อา
เพื่อการต่อยอดนะคะ
ค่ะ เนาะ ขอแค่แบบเปิดใจดู Regen Smart City เนาะ แล้วก็เปิดใจให้กับเสาไฟอัจฉริยะเนาะ บ้านเมืองของเราอาจจะได้พัฒนามากขึ้น และนี่ก็เป็นหมอกี้นะคะ จาก Regen Smart City ค่ะ ขอบคุณพี่หมอกี้มาก ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวปอเปี๊ยะจะพาขึ้นไปดูห้องพักนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะ ว่าห้องพักนางงาม Miss Grand Thailand เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม อ้าว เจอพี่เลี้ยงนางงาม นี่หรือเปล่าพี่เลี้ยงที่แบบว่าพานางงามเข้าไปแต่งหน้าในห้อง
ไม่จริง ไม่มี ไม่ได้เอาเครื่องสำอางไม่มีเครื่องสำอางในห้อง
เนี่ยยืนยันหน่อยสิว่าแบบไฮดี้ไม่ได้เข้าไปในห้องเรา
ไม่ได้เข้าไปในห้องแน่นอนว่าน้องไลฟ์สดตลอด
ไลฟ์สดตลอดมีหลักฐานยืนยัน
ไลฟ์สดมีหลักฐานใน ไอจี ไปดูได้เลย หน้าผมขยมเอง
เออ
ทุกเช้าตีห้าตื่นขึ้นมา แต่เมื่อเช้าอุบิเหตุนิดนึงน้อง
เออ เกิดอะไรขึ้น
น้องน่าจะเหนื่อยมากครับ แล้วก็เผลอหลับในห้องน้ำแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็คือ late คือ late จากวันเวลาที่พี่เลี้ยงนัด ไม่ใช่แบบกองนัด แต่ว่าน้องก็แต่งหน้าทำผมภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงมาทัน
แต่ว่าหลับคาห้องน้ำแสดงว่าเพลียมาก
เพลียมากโอ้ไปนั่งแบบถ่ายเลยห้องน้ำอะไรเงี้ยก็คือหลับ
ถ่ายหมายถึงว่าถ่ายคอนเทนต์หรือว่าถ่ายแบบถ่ายอึ
ไปถ่ายเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้
อย่าบอกนะว่าคาชักโครก
คาชักโครกแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมานอนต่อบนเตียง แล้วก็น้ำน้ำท่าก็ไม่ได้อาบ
เอ็นด
<laughs> มาอาบน้ำตอนเช้า
ู
แล้วก็แบบแต่งหน้าทำผมภายในแบบหนึ่งชั่วโมง น้องก็เหนื่อยอะทำเองทุกอย่างแล้วจะมาเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าหาทัวร์มาลงนะ อย่าดราม่าให้มากนะคะอ่ะเดี๋ยวปอเปี๊ยะจะพาคุณผู้ชมไปดูห้องพักที่แบบนางงามเขาใช้เก็บตัวกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามคุณมาเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเราก็มาถึงห้องพักของนางงามแล้วนะคะปอเปียะเนี่ยลงทุนเช็คอินที่นี่เนาะซึ่งเป็นห้องพัก type เดียวกับที่นางงามเขาพักเลยก็คือเป็นห้องพักแบบ Executive Suite นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าห้องพักแบบเป็นนางงามเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เตียงเนี่ยก็จะเป็นเตียงแบบ Hollywood Twin Bed นะคะนอนได้ประมาณแบบเจ็ดคนนะคะอันนี้จะเป็นของจากลูกค้าสปอนเซอร์ส่งมาให้รีวิวนะคะอันนี้ก็จะเป็น <laughs> ชายคอลเลกชันนะคะคุณผู้ชมนี่คือวิวกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมโต๊ะทำงานนะคะซึ่งก็ไม่ได้ใช้ทำงานเท่าไหร่เพราะว่าปอเปียะเวลาทำงานหรือตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะชอบแบบว่านอนบนเตียงแล้วก็ตัดต่อไปด้วยเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> เอาคอมมาตัดต่องานด้วยนะคะเป็น vlog ก็คือนี้ก็ไปถ่าย vlog มา vlog ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากับสาวๆมิสแกรนด์นะคะใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมไปดูกันได้นะคะมาดูในส่วนของกระเป๋าเดินทางกันบ้างนะคะบอกไปเอากระเป๋าเดินทางมาแค่ใบเดียวเนาะต้องขอขอบคุณแบรนด์ ซี บี เอ Bag นะคะที่ให้กระเป๋าปอเปี๊ยะมาใช้คือใช้จริงๆผ่านการใช้งานดูร่องรอยก่อนนี่คือห้องน้ำแบบหรูหราหมาเห่าตอนแรกอ่ะปอเปี๊ยะคือแบบ มองไม่เห็นว่าแบบมีอ่างอาบน้ำด้วยทั้งๆที่แบบว่ามันใหญ่มากๆแล้วมันก็อยู่หลังประตูไงเปิดประตูมาปุ๊บก็เลยมองไม่เห็นก็เลยแบบไม่ได้แช่น้ำอุ่นเพิ่งมาเจอก็คือตอนเช้าเนี่ยแหละโง่มะโง่เนาะอันนี้ก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะมีเตารีดรีดได้เลยนะคะใช้งานได้จริงเนาะนี่เตรียมมาคืนห้องเสื้อณรินเขานะคะอันนี้เป็นชุดจากแบรนด์ณรินนะคะถ้าใครแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันมีก็จะเป็นชุดที่น้องอิงฟ้ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเคยใส่ในวัน final มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะคุณปอเปี๊ยะไม่ต้องมาคืนที่ห้องเสื้อแล้วไว้ที่โรงแรมเลยเพราะว่าจะมีนางงามตัวเต็งอีกหนึ่งคนนะคะจะใส่ชุดเนี้ยเร็วๆนี้ตาดา ชุดใครเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นชุดน้องไฮดี้มิสแกรนด์ภูเก็ตนะคะจำได้หรือเปล่าเป็นชุดที่น้องแบบใส่เข้ากองวันแรกเนาะเป็นชุดที่สองคือแบบมันเสริมสรีระมากแล้วใครใส่ก็ต้องเด่นเลยนะคะอันนี้ก็เลยแบบว่าไปขอยืมพี่เอสแบรนด์พีเวต่อจากน้องไฮดี้นะแต่ปรากฏว่าตัวเองใส่ไม่ได้หุยใส่ไม่ได้อะแต่พยายามจะยัดล่างก็ไม่ได้นะคะลงไปข้างล่างน้องไฮดี้บอกว่าพี่ปอเปียะเป็นไงบ้างคะชุดใส่ได้ไหมพี่บอกใส่ไม่ได้พี่ติดตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะคะที่ต้องขอพลีชีพในการ present เลยนะคะก็คือมุมแต่งหน้าของปอเปียะนั่นเองอยู่ตรงพื้นค่ะ เดี๋ยวก็จะนั่งกับพื้นแบบนี้นะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของ vlog การบุกเข้ามาในกอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะก็หวังว่าคุณผู้ชมก็น่าจะชอบ vlog นี้กันนะคะวันนี้ปอเปียะอาจจะพูดช็อตไมค์บ้างลิ้นพันกันบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะคือเรานอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรายังรู้สึกแบบ เออมันเหนื่อยเนาะมันเพลียเนาะแต่นางงามบางคนอ่ะแทบจะไม่ได้นอนเลยนะ นอน สอง วันนะรวมกันนะสามชั่วโมงเองปอเปียก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเหล่าสาวงามเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปอเปียด้วยในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เนาะอ๋อที่สำคัญใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ เดี๋ยวแจกขนตาปลอมจากชายคอลเลกชันไปเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของผู้บริหารชายคอลเลกชันเนี่ยก็ส่งแบบมาให้ปอเปียะแบบเยอะมากๆเลยอะถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคนดูแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Smart City เอ้ยเอาใหม่นะ Regen Smart City ฟังเรานึกถึงคำว่า เอ้ยเอาใหม่ สรุปสรุปอีปอเปียะอองใหม่เอง แต่แต่แต่ ลิ้นพันกันอ่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่ปอเปียะดีใจมาก
เออ นี่ไปเปลี่ยนชุดลูกอะมาดูในส่วนของห้องน้ำขออนุญาตไปดูเนาะว่าแบบกดชักโครกหรือยัง โอเคกดแล้วนะคะ